ห้า สี่ สาม สอง action
สบายดี
ครับสบายดี พบกับเราอีกแล้วกับทีมงาน
ค่ายดีค่ายดีขี้แกบ
ทีมงาน
ค่ายดีค่ายดีขี้แกบ ค่ายดีค่ายดีขี้แกบ
พอแล้วตุ้ยพอ จะต้องมาสุดไปแล้วตุ้ยละ
เอาสบายดีที่หนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
สบายดีเด้อ
ทั้งไทยทั่วประเทศ
หยอกหยอก
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้อง
หยอกก็ชื่อเด้อทุกคนเด้อ
เจ้า มันนี่กะ หงสีเพพี่น้องเอ้ยมันนี่
เอาอันสงกรานต์จะไม่ได้เป็นให้ใจบ่เดี๋ยวนี้
สิบ่ได้ไปใช่ดอก เพราะว่า
อืม
เงินกับบ่มีพี่น้อง
อีแก้มก็บ่ได้ขายเนาะตัวเนาะ
พี่แก่ก็บ่ได้ขาย
อันมีแต่ว่า คือว่าเพิ่นสิหยุดให้เฮาอยู่มือหนึง
มือหนึ่งมาแล้วตู้
เจ้าของโรงสีสตูดิโอเฮานี่เพิ่นสิหยุดให้เฮาลิ้นมือหนึงอยู่หน้าบ้านนี่แหล้ว
โอ
หวังว่าหวังว่าจะ
้
เต็มที่นะเฮากะไปสิถ่ายคลิปให้ อันพ่อพี่น้องและ เอฟ ซี เฮาเบิ่งน้ำเนาะฟังนั่นเนาะ
เจ้า
ว่าสงกรานต์บ้านเฮาสิคือสงกรานต์บ้านเพิ่นบ่เนาะ
ฮ้อนเลยดีเด้ไปเขาก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมันนี่
ใช่ดีเนาะ
พวกสีกับเพ
เขาขี่เพเป็นยังไงนะเพเป็นยังไงนะ
ฮ้อนก็ฮ้อนมานี่นะ แกนขาดแกนขาดว่า
อาพาไปเบิ่งแน่ยันบ่เข้าใจปะเว็บไปนี่ก็ไปจะมาเว็บนี่
ไปไป
เว็บ เอากราบสบายดีทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องป้องปาย ลุงป้าอาหมู่ครูเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้นะ ตู้ยุงตู้ใต้ตู้กว้างตู้ชิดเนาะกะ บ่ได้ไปทางใดทุกคนเลยมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นค่าอยู่กับอันค่ายดีค่ายดีนี่แหละเนาะ เพราะว่ามาเบิ่งเนาะว่าคำว่าค่ายดีนั้นมาจากไสมันยังตัวนี่ คอยเห็ดก็ตู้มันไงด้วยตัวเอ้ยค่ายเดียวโอ้ย
นี่คายแท้เลยนี่ทุชิตนี่นะคายนี่แล้วนี่
เนาะหยุดก่อนเนาะบ่พึ่งปัดเนาะนี่เนาะความหมายคำว่าคาย เนี่ยมาจากนี่แหละทุกคนเลยมันมาจากจากตรงนี้แหละครับ
แม่น
ที่ที่บอกว่า ชื่อช่องว่าคายดีคายดีนี่ไง
ใช่ถ้าเอาไปทาใช้ที่หน้านี่จะ
อ๋อ
ระคายเคืองเป็นตุ่มขึ้นเลยนะ
มา
เอา
เอาตัวใต้
ผมไป
เป็นยังไงนะอันของสีเพนะ
นี่นี่แหละ มันขาดออกนี่
เอาเบิ่ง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 ขอย่างไปเบิ่งถ้าพุ่นดูตัวยง อ๋อมันเป็นตรงนี้ทุกคน อ๋อ ที่แรกมันจะต่อมันจะต่อกับตรงนี้เลยมันบอกตัวใต้ มันจะต่อตรงแล้วมันยาวมันเป็นเส้นเดียวกันเลยแต่ทีนี้มัน อ๋อมันจะมันเกิดจากอย่างเนาะ
โอ้สาเหตุมัน
อืมมันเกิดจากอย่างตัวยงอันนี้เกิดจากการเสียดสีบ่หรือว่าอะไร
อันนี้บอ อันนี้อย่างจะว่านะขาดจะมองเก้าเนี่ยได้พอเสื้อขาดเลยเปลี่ยนได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ขาดอีกจังวะ
อื ม
ก็อย่างเนาะ ก็คิดลำบากเติมแล้วเนี่ยมันหลายลูกปืนเนาะ
สิแก้ไขเนาะไรบัดนี้ตุ
จะได้ทายแกนไหมแล้วพี่น้องเลย
เปลี่ยนออกเฮาเฮาสิได้มั่งออกหมดเลยบ่อันนี้อันนี้
มั่งเบิดเลยจังวะ
เออมากไปเลยนี่
อืม
จักสองมือพุ่นไปจักสีแล้วพี่น้องเลย
บ้า ว่าเว้าเว้ากันนะว่าสีขาวแล้วมื้อนี้นั่นสิเอาน้ำลงไปถวายอยู่วัดว่าว่าจะไปทำบุญมื้อนี้
จักจะได้ แม่นตู้ชิดเพิ่นก็โทรมาว่าสิลงทำบุญเด้อว่า พอก็มา
ผิดพลาดนะตัวเนาะ
ผิดพลาดเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นพี่น้องเลย
อืม
ผมสีเพิ่นว่าเพบัดนี้
ว่าสิเอาน้ำลงไปถวายเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นเพราะว่าเอากับลายมือเลยเด้ที่เพิ่นก็ถ่าไปลงคลิปลายมือเลยพี่น้องเลย
แม่น เพราะว่าอัน พี่บุญธรรมเฮาจากเกาหลีเพิ่นก็ได้
ไอ้อ้ายหักเพิ่นอยู่เกาหลีเพิ่นก็สิถ่า
แมน
รอเบิ่งคลิปอยู่แล้ว
เพิ่นอยากรอเบิ่งคลิปเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เอาเงินให้เฮาที่จะซื้อน้ำไปถวายอยู่วัดนะตัวเนาะ
แม่ลงไปโม่น้ำให้เพิ่นว่าแต่ว่าที่แล้วอายบ่ได้ลงดอกบัดนี้นะพังบ่บ่ได้ยันมือสงกรานต์มันจักสิได้ลงบัดนี้นะ
อืม เพราะว่าเฮาแปลงโลกชีนี่มื้อนี้จนค่ำนี่ก็จักแล้วหรือบ่เนาะ
บ่แล้วมื้อนี้นะ
แล้วก็ต่อใช้มื้ออื่นอีกแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเพราะว่าเรากำลังไปซื้ออันนี้มาก็ก็ต้องปลดออกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอันใหม่แม่นบ่
เปลี่ยนอันใหม่ครับอันใหม่นี่ต้องได้เปลี่ยนอันใหม่
อืม เพราะว่า ขอโทษแล้วก็เราขออนุญาตพูดไทยหรือว่าเว้าไทยนะครับเพราะว่า เพราะว่า เอฟ ซี พังนู้นเฮาเฮากะลายแล้วเนาะกับ
ครับ
สบายดีอีกเทื่อนึงในอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนที่ติดตามเฮาได้ด้วย
แม่น
อื
เอาก็สิว่าไทยปวดป้าปวดไปนะมันนะ
ม เอา ตบมือนะแม่คนติดตามลายนะยอดติดตามลายก็ตบมือหน่อยกว่านี่ตุ
เอาตัวมือ
ก็จะใส่อันนั้นให้เด้อใส่เสียงซาวอันตบมือให้ อืมเออบัตรเฮามั่งออกมันเป็นนั่นนี่เนาะ
เป็นอันนี้ครับว่าเอิ้นภาษาบ้านเฮากับอันนี้ก็บีพี่น้องเลยเนี่ย ฝั่งฝั่งโน้นก็ลูกปืน
อ๋อฝั่งนู้นเขาจะเรียกว่า
ลูกปืน
ฝั่งนู้นอ่าฝั่งเพื่อนบ้านเราก็เขาจะเรียกว่าลูกปืนเนาะตรงนี้เนาะ
แม่ลูกปืนนี่
อืม
ห้องลูกบีเว้ย
มีกี่ลูกตู้ใต้
นี่
นับดูดิ
สามสี่ห้าหกลูกเจ็ดลูกจ้า
เพราะว่า
โอ้รวมทั้งหมด เยอะแยะนะครับ
อันนี้ก็เราก็จะมาอ่าบอกความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะตุเนาะ
แมน
เพื่อเพื่อพี่น้องเพื่อทุกคนอันในร้อยในพันเจ็ดร้อยคนหรือว่าผู้ที่ยังไม่ได้มาเบิ่งช่องเฮาแล้วก็มาเห็นเลยอาจจะมีลงชีนะ ก็ได้มีความรู้ไปนำนะอันนี้ก็
แมนครับ
มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะคลิปนี้เนาะบ่ได้ไล่สาระไปไหนเนาะตุ
แมนแมน โมแมน มีสาระหลายๆเลยคลิปนี้นะ แต่
เอาก็สบายดีอีกเนาะ
พี่น้องเขาเบิ่ง มีความรู้นำได้นี่
สบายดีอีกแค่นึงทุกคนเลยสบายดีบ่ได้ไปทางใดว่าอยากไปช่วยเหลือคนอยู่กะ อยากไปอันไทยทำผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากกว่าเฮาบางเทื่อกะ เฮาอาจจะเป็นอาชื่อเนาะหรือว่าสำนักข่าวอีกอย่างหนึ่งเนาะคันว่าแล้วก็เพื่อว่าเผยแพร่ให้อา
แม่น
ผู้อยู่ไกลได้เห็น ว่า
อยากช่อยเนาะ
แมน
สงสาร
ตนสงสารเนาะ
เอาก็เป็นชื่อกลางให้ว่าซั่นซะ
แมน
เอาก็บ่มีหยังมีแต่ ชื่อกลางให้เป็นสะพานเป็น
แต่ว่าเฮาน่ะตอนนี้หลักๆคือเหือแห้งนี่เฮาเฮ็ดได้อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่ แต่เขาขาดกำลังทรัพย์นั่นแหละพี่น้อง
อืมเขาก็ค่อยเป็นค่อยไปเฮาเนาะ ใช่ โอ้ทุกคนตอนนี้กะ ตอนนี้เรา
เอาตัวนั้นออกก่อนเฮ้ย จะพาดออกก่อน
เราได้อ่ากระทำการแบบว่า มั่งออกเสร็จแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ออกครับ
บัดนี้เราจะได้ยก ออกมาเป็น
ออกมา
ยกแกนออกมาเป็นพวงเลยเนาะทุกคน เพื่อว่าบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
เออเสียเวลานะครับมันจะค่ำครับ
แม่น จะสองมือก็ชี้แล้วบ่แล้วอะไรพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เอายกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะขอตู้ตู้ตู้คอยคอยนี่มือได้นี่มือได้
ผมฆ่าผมด้วย
ค่าตัวนี้ค่ะมันค่าตัวนี้นี่ ต้องหั่นออกบ่เขาต้องหั่นจากตรงนี้ออกบ่
พี่เจ้าคุณเชิงบ่
ระวังนะทุกคนระวังระวัง ก็ในเจ็บปวดมานี่เขาบ่ระวังนี่เขาจีได้เป็นการเสียนาฬิกาอีกได้นี่
เสียเวลาอีกแล้วบ่
อ่า ครับครับครับ
เจ้าว่า มันถือได้ตู้
ครับครับครับ อ่าเนาะเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนเชื่อได้ความรู้ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าว่าทีมงานเฮาจะอาจจะเว้าตลกบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องและทุกคนเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาก็อยากเสียงอยากสร้างเสียงฮอยยิ้มเสียง
ยัง
หัวเราะเสียงหัวให้ครับ
ภาษาลาวกับหัวควันแหละพี่น้อง
เสียงหัวควันอยากให้ทุกคน
อากาศมันก็ร้อน
แมนแมนแมนครับแมน คือว่าแหละฝากอีกอย่างหนึ่งเด้อทุกคนเอ้ย ปีใหม่เนาะสงกรานต์นี่ก็คอยเด้อคอยหลินคอยกินคอยขับรถขับลางเนาะเพราะว่าอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่า สิ่งสำคัญเขาต้องมีสติเนาะทุกคนเนาะ
แม่นเมาเมาบ่ครับเด้อเมาบ่ครับ
แมน
ให้คนบ่เมาครับเด้อพี่น้อง
หรือว่าเมาบ่ครับรับแถวใดก็รับรถคันรับได้ก็
กินเหล้ากินได้ก็ให้มีสตินะกินเบียร์ก็ได้
ให้สิไปเบิ่งทางพุ่นน้ำกันทุกคน มามา มานำมานำมา นำมานำมาเป็นไงตู้ใต้เอ้ย หนักแห้งบอกว่า
เนี่ย เอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ทีมงานเรามีห้าคนเนาะตอนนี้กำลังฝึกกำลังจะเอาเข้าค่ายคายเดคายเดทีมงานคายเดคายเดเราเราจะมาดูว่าเขาจะทนคายกับพวกเราได้หรือเปล่าครับ ถ้าทนความคายกับเราได้ เราจะเอาเข้าแก๊งด้วย
ทีมงานเอ็ดห้อยมึงไม่เอ็ดห้อยนะห้าสิบดิ
นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเรามั่งออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวเฮ็ดได้ตัว
นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามใครที่ชำนาญที่สุดในหมู่อ่าตู้ตู้ยุงเนาะ
เออโอเค
เราจะทำยังไงต่อตู้
อธิบายเลยอธิบายไหม
ฮะ
ออน
ค้อนหรือว่าภาษาปากีสภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hammer
โอ้มือเฮ้ย
ผมก็มีพอมีความรู้อยู่ครับ
ผมไม่รู้เรื่องหรอกภาษาอังกฤษนี่
hammer hammer hammer
มือ
เขาเรียกว่า hammer ภาษาอังกฤษ
โอ้เราจะรอรอนี่รีบรีบ
นั่งกับมัคโคโน่เดียว
เราจะเอาเอาเอาไหนออกก่อน
อันนี้
เอาทั้งหมดเลยจ้า
นี่ก็ได้นะ
ตัวยังอะไรก็ได้ดีกว่า
ตู้กว้างพูดไม่เพราะตู้เมื่อกี้ตู้กว้างพูดไม่เพราะห้ามให้พูดไปตบปากทีหนึ่งเปี้ยเร็ว
พูดอะไรพูดใหม่เลยลงโทษ
เพราะว่าถ้าพี่น้องเราฝั่งนู้นเขาจะไม่ชอบคำแบบนี้นะเราพูดไม่สุภาพเราต้องหัดพูดแบบสุภาพเพราะว่าคนคนที่ดูและที่ชมเราจะได้รักพวกเรา
นะขอโทษกับไฟลายพี่น้องเอ้ย
อ่า
ใช่ใช่ต้องหัดพูดพอๆนะ
เดี๋ยวจะแปลความหมายนะขอโทษขอโทษอ่านทุกคนนะจะแปลให้ทุกกว้างฟังว่าพอโลนี่ความหมายคือว่า
หางวัวควายจ้า
งัวควายมันไม่เพราะเพราะว่าพี่น้องฝั่งนั้นเราเขาไม่ชอบคำแบบนี้
ก็
โอ
อ่า
้
ประสบคุยไปเนาะประสบว่าเขาเดือดครับ
เพราะว่าไม่เป็นไรทุกพวกก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
แมนเพราะว่ามัน
แต่ว่า
ถ้า
ห้ามพูดนะวันนี้
ห้ามพูดเลย
ห้ามพูดอีก
อ่ะพูดว่า
ใช่
รู้แล้วรู้แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ถามเบ้า
คันว่าภาษาลาวเขาก็ห้ามเบ้า
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วสบายดีล่ะเขาออกเสียงยังไงพูดยังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลมาไฮโลเขานี่นะ
แบบอันนี้บอกมากุ้งไก่เขานี่บอก
ไฮโลท้องต่ำไหนไฮโลท้องต่ำ
ไฮโลไฮโลว่าซะฮัลโหลแล้วถ้าเราจะถามเขาว่าเขามาจากประเทศไหน Hello where you come from อ่า
โอ้ยไม่พูดเลย
อะไรตัว
<laughs> ตุชิดกับพ่อได้อยู่แต่น้อยนึงตุชิดกัน
แอนโอ้
พอลายดอกปูปูปลาแหละพอได้ถูได้ไทยไป
ย
ตัวอยู่ว่าไอเอ็มตึ๊บตัวอยู่ว่า ไอ้มันตึ๊บได้
นี่นั่นนี่ ตายอันฟืนจริงนะ สภาพออกก็กำลังเลย
เนี่ยแต่ว่าแล้วได้นะ ไปแล้ว
ต่อไปเจ้าเช็ดนักอันนี้ตัวตาย
เอ๊ะจะเอาออกดีเอาบีออกมาได้นี่
เอาบีหรือว่าภาษาเพื่อนบ้านเราเรียกว่าอะไรตัวยง
ปืนบอกเลยปืน
อ๋อ
ตัวนะพูดนะ
แต่ย่านให้ดู
ตัวนี้มันบอก
เอากี่ลูกจ้า
ตัวนี้ เอาเอาออกมาได้
อันนั้นแหละเขาเรียกว่ากระสุนบ้า
อ๋อ
เฮ้ยเอากี่ลูกวะปืน ออกกี่ลูกเว้ย
หกลูกกันวะ
มีแต่กระสุนบ้ามา
นี่เราก็ทำการต่อออกจากพี่น้องเอาก็ตีมาตัวยง
เอาเจ็ดมัน
เจ็ดมือเจ็ดวัน ขาดเลย ไม่ใช่มาบอก
มาเราจะมาเบิงเบิงกับพี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ได้มั่งออกไปแล้วแล้วเราจะมาเบิง เราจะมาดูกันว่า ตรงนี้เป็นยังไงบ้างว้า พอหลังจากเอาออกแล้วก็ว่างเปล่าเลยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งน้ำกันเด้อ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตพูดไทยเด้อครับพี่น้อง
เพราะว่าเอฟซีฝั่งโน้นก็เยอะ
พูดไทยปนลาวเลยกะ เพราะว่า เอฟ ซี เราส่วนใหญ่จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะเป็นส่วนหลายก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยเฮาเฮาก็ชื่อว่าปนลาวปนไทยไทยปนลาวอีสานไปนำเลย
ซีเขามีสองพังภาคนะพี่น้อง
แมน
พังลาวพังไทยเนี่ยว่าเข้าใจกันว่าชัด
แมน ถ้าสมมุติว่าตู้ยุงพูดพูดลาวเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้ พี่น้องเราก็จะได้เข้าใจด้วยกัน
ที่อยู่ข้าอยู่บ่
นี่ตัว นี่อะไร
เห็นอะไรต่อบัดนี้ตู้
แต่หันนี่ไป เออหันหมดแน่นะลืมหันเนาะตัวนี้ก็ได้เขาเคาะ
บ่ขอสิถามเนาะ หลังจากเฮาหั่นออกเบิดแล้วเฮาดึงดึงออกเลยบ่บัดนี้
เออตอกออกเลยตอกรีบบอกก่อนนี่
อืม เพราะว่า คงสีเพเนาะทุกคนเนาะ
พวกนี้เลยไม้ติดแทกมาแบบเป็นไงวะ มันจะตั้งตั้งตั้งเธอทีเดียวเลย คิดว่าดีนะคิดเอาอะไร
ทำอิฐว่า
ไม่
ที่แรกว่ากันนะว่า คุยกันตั้งแต่เมื่อเช้าว่า จะสีจะสีส่วนนี้ให้หมด ส่วนตรงนี้นี่ตรงนี้ประมาณ ประมาณอยู่ประมาณสามสิบกระสอบจะสีให้หมดปุ๊บสีสีสีตรงนี้หมดก็จะปิดปิดแล้วก็จะลงจะไปวัดว่าจะไปวัดนะทุกคนว่าจะไปวัดจะไปถวายน้ำให้อ่า หลวงพ่อ
จังลุง
ที่วัดบ้านเฮานี่แหละ
รดน้ำได้เรื่อยจ้า
แต่ว่า มันก็มีเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นหรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ โรงสีเราก็ได้ พังครับวันนี้
ทางเราก็ซ่อมครับวันนี้
ตั้งเพลง
ใครแน่ตัวยุงใครแน่เจ้า บ่อยู่นาเนาะตัวเนาะ
แม่แม่ใครดีอยู่บ่ ก็เงี้ยก็ไปใกล้รถตัวยงนะ
คือดีโชคไล่
ไร ยิงเข้าไว้ดู
โอ้ยิงเยียนเจ็บนะ
ตู้
เจ็บแล้ว
เจ้าดังเจ้าสิยิงอยู่บ่ตู้
บ่ผมยิงได้
ยิงเอ้ยคือยิงอยู่
ยิงอยู่นะฮุบไปในกว่านะ
โอ้
ไม่ยิงเลยไงเนี่ยคนยิงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าเราไม่ยิงนี่ก็จะขันไม่ออกนะครับ มันมันแน่นมาก
อย่าไปโซนอย่าไป
ขันน็อตไม่ออก
หันบ่ออกหันบ่ออกว่าซั่นๆเนาะ
แม่นว่าเล่าก็ว่าหันบ่ออกว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเสียแล้ว
หันนี่ภาษาไทยเรียกว่าขันบ่
ครับผม
อ๋อเราจะขันออกเนาะ
ขันน็อตออก
ขันหรือว่าภาษาลาวเฮาหัน
แมนเราต้องยิง ถ้าไม่ยิง จะไม่ออก
เรียนเรื่องภาษาไทยแล้ว
อ่าเนาะทุกคนเนาะ กะ รีวิวรีวิวคร่าวๆสำนี่เนาะทุกคนเพราะว่าอันนี้นี่คือคืออันตัวนี้ถ้าตัวนี้อ่าเพหรือว่าฟังพังนะ มันจะไปต่อบ่ได้เพราะว่ามันมันมันคืออ่า เขาเอิ้นว่าอะไรตัวยุงมันมันเป็นจุดสำคัญเนาะตัวยุงเนาะ มันเป็นแกนหลักเลยมันบ่ตัวนี้
แมนแมน จุดศูนย์ศูนย์รวมพี่น้องเลย
อ๋อเป็นแกนหลักเป็นจุดสำคัญ
สำคัญคือ
หัวใจหัวใจมันนะ
แมน
มันจะลาก
เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวตัวคลึงตัวคลึงตัวคลึงใช่ไหมตัวโยกตัวพาพาพาอันนี้หมุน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 แต่ว่ามันหักออกเนาะทุกคนทีแรกมันจะมียาวมาถึงพี่แต่ว่ามันหักออกแล้วแล้วเอาไปแล้วเอาไป
ตัวโยกภัย
ออกไปออกไปซื้อแล้วออกไปซื้อที่โรงงานเหล็กแล้ว เนาะทุกคนเนาะกา คร่าวๆประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกะ เบิ่งน้ำกันเนาะเพื่อได้ความรู้เนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่ง เข้ามา
ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อ
คอมเมนต์เนาะอ่าทีมงานใครดีใครดีเฮาช่องน้อยๆเนาะทุกคน ฝากติดตามด้วยฝากติดตามช่องน้อยๆนะทุกยุง
ติดตามช่องหน่อย
ทุกยุงเอ้ย ฝากติดตามช่องน้อยๆนะ
ครับฝากติดตามช่อง เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า
มีกำลังใจบ่
เพื่อว่าจะมีโอกาสใหญ่ขึ้นเหมือนเขาเขาว่างนะ
เพื่อจะว่าถ้าเรา โด่งดังหรือว่ามียอด ซับสไครบ์ที่เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีทุนก็เราเราก็อยากจะไป ช่วยเหลือเนาะหรือว่าช่วยเหลือ
ผ่านเมื่อ
คนที่ยากจน ก็เหมือนไอดอลเฮาเนาะก็ เฮาเฮาก็เฮ็ดตาม ว่าจะซะเนาะ
เราเอามาเลยทอดใหญ่นะ
แมน
บ่เห็นแล้ว
หรือว่าเฮาเฮ็ดแต่เฮาบ่เฮานี่สายทั่วไปเนาะเฮาว่าง่ายๆซะเนาะ
ครับผมสายทั่วไปแต่ว่า เราก็อยากไป
ช่วยเหลือเนาะ
ทำบุญบ้างนะถ้าเรามีโอกาสทำ
ถ้ามีโอกาสเนาะเราจะทำให้ดีที่สุดเนาะ
เรามีตังค์นิดหน่อยเราก็จะอยากไปนะขายแกบได้
แล้วก็สอบเลยบ่
สี่ได้ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นกีบก็อยากไป
ห้าหมื่นกีบหรือว่าหนึ่งแสนกีบแล้วก็ออกกันโฮมกันหรือว่า
ครับ
หรือว่าเอามารวมกันแล้วเราก็ไป
ถ้าเป็นเงิน เงินฝั่งโน้นก็สองร้อยบาท
ครับ
เราก็คิดจะไปนะ
เนาะ อ่าตุสิทธิ์จะมาอธิบาย ที่ตุยุงพูดให้ฟังเนาะ นี่ก็แปลว่า ถ้าเรามีโอกาสหรือว่าวันไหนเนาะที่เราได้ ได้ขายแกลบหรือว่าได้ขายหับลำข้าวหรือว่าแกลบ ได้คนละอ่า สี่สะห้าสิบพันหรือว่าหนึ่งแสนกีบหรือว่าสองแสนกีบ เราก็จะออกกันหรือว่ารวมกันเอามารวมกันเอามารวมกันเพื่ออ่าเราจะ ทำทุนเล็กๆน้อยๆซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆเอาไปฝากอ่าคนที่ยากไร้คนที่ด้อยโอกาสคนที่ไม่มีกว่าเราเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแต่ว่าเราทำ ด้วยใจรักและ พูดตรงๆก็คือจุดประสงค์หลักเป้าหมาย ของพวกเราก็คือเป้าหมายนั่นคืออ่าอยากได้ยอดวิวเยอะๆอยากได้ยอด ซับสไครบ์ เยอะๆเพื่อจะมีรายได้เยอะๆ จะได้ไปช่วยคนเยอะๆครับ และอีกอย่างคืออุดมการณ์อุดมการณ์คือเราก็อยาก อยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคน เป้าหมายเราก็คือเราก็อยากได้ยอด ซับสไครบ์ เยอะๆแล้วก็ ยอดวิวเยอะๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะทีมงานใครดีใครดีนี้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆต้อนรับปีใหม่เด้อร่ำรวย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ เดินทางก็ให้เดินทางปลอดภัยเนาะขอให้ทุกคนมีสติในการขับขี่รถรางเนาะเอา ทุกเขาทุกคนเฮากะขอกล่าวคำว่า
ไปดิ
ตะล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 ะตะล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 ะ